คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
ดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยรัฐบาลไทยนะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับ ในงวดประจำนะครับ วันพฤหัสบดีนะครับที่ สิบหก พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็ได้มี เอฟ ซี พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปนะครับอยากชมสูตรแนวทาง หวยรัฐบาลไทยนะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับหลังจากงวดที่แล้วนะครับได้มีความโชคดี ห้าหนึ่ง ตัวเจาะนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับลาวพัฒนานะครับแอดคิมให้เด่นอยู่ที่สี่เม็ดเดียว ก็มา สี่หนึ่ง ตัวเจาะนะครับล่าสุดนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี มิตรรักนะครับที่มีความ โชคดีนะครับก็ได้พากันคอมเมนต์เข้ามา อยากชมสูตรเจาะเม็ดเดียวนะครับแอดก็บวกสูตรออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับจะตรงอกตรงใจ เอฟ ซี มิตรรักหรือเปล่านะครับก็ไปรับชมสูตรพร้อมกันเลยนะครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางข้อสอบของรัฐบาลไทยนะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับแอดคิมก็มีเลขธูปมามาแบ่งปัน นะเผื่อสนใจเลขธูปนะครับเข้าลาวพัฒนาไปแล้ว นะครับหนึ่งสี่ นะครับจดไว้แคปไว้นะครับ อ่าเต็มๆนะครับเก็บแตกสามตัวนะครับลาวพัฒนาออก ห้าสี่หนึ่งนะครับแนวทางลูกธูปปวกหนึ่งสามสี่ นะครับบางท่านได้หนึ่งสามสามหนึ่งนะครับเออหนึ่งสี่สี่หนึ่งโทษที นะครับตามนี้นะครับสำหรับเลขธูปนะครับจดไว้แคปไว้นะครับ โอเคนะครับสำหรับเลขธูปแอดก็มาแบ่งปันแล้วนะครับก็มาชมเลขสูตรนะครับก็แบ่งปันทั้งเลขธูปเลขสูตรนะครับ ก็มาสรุปแนวทางนะครับข้อสอบของรัฐบาลไทยนะครับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะ เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรัก ก็เดินทางมาถึงครั้งที่ยี่สิบแล้ว นะครับ นะครับปีนี้นะครับปีหกหกนะครับอีกไม่กี่เดือนนะครับก็จะสิ้นปีแล้ว นะครับนี่ก็พฤศจิกาเดือนหน้าก็ธันวานะครับ ข้อสอบล่าสุดนะครับผมพี่น้องก็เข้ามากกว่าหลุดนะครับข้อสอบไทยออกเจ็ด สี่สาม ห้า เก้าห้าหนึ่ง นะครับต่างจากข้อสอบลาวนะครับข้อสอบลาวนี่จะเอาเจ็ดสี่นะครับเป็นข้อสอบล่างหรือว่าสี่สามหรือว่าสามเก้า ข้อสอบไทยจะเอาเก้าห้าหนึ่งนะครับหรือว่าห้าหนึ่ง ข้อสอบล่างมาออกหกสามต่างหากนะครับวันนี้เจาะเข้าห้าหนึ่ง นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี มิตรรักที่มีความโชคดี นะครับน่าจะแตกสามตัวนะครับสำหรับชุดรางวัล นะครับน่าจะแตกสามตัวนะใครจับชุดวินนะครับ โอเคนะครับแอดก็ทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับก็จะใช้สูตรมังกรทองนะครับในการคิดคำนวณ เข้าดีต่องวดนะครับก็มีสามสูตรในการบวกคำนวณ ก็มีสูตรมังกรทองนะครับสูตรถุงเงินและก็สูตรเดินดีใช้ในการคำนวณข้อสอบไทยและก็ลาวพัฒนานะครับผมสำหรับฮานอยหวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้ข้อสอบไทยและก็ลาว พัฒนานะครับเป็นเลขกำลังวันนะครับผมพี่น้องที่เคารพรัก ก็จะมีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ และก็อาทิตย์นะครับข้อสอบออกวันไหนแอดก็จะคำนวณในวันนั้นนะครับออกวันจันทร์ก็คำนวณวันจันทร์ ออกอังคารก็คำนวณวันอังคารนะครับสำหรับวันที่หนึ่งนะครับพฤศจิกายนนะครับตรงกับวันพุธ นะครับไอ้คิมจับได้หนึ่งกับสี่นะครับก็เจาะเข้านะครับห้าหนึ่ง สามตัวแตกนะครับผมเก้าห้าหนึ่ง นะครับชุดวินแตกสามตัวนะครับวันพุธนะครับตรงกับวันที่หนึ่ง นะครับสำหรับล่าสุดนะครับของ ลาวพัฒนานะครับออกวันที่สิบห้านะครับตรงกับวันพุธนะครับ แตกสามตัวนะครับสี่ห้าหนึ่ง นะครับสี่ห้าหนึ่งเต็มเบลนะครับไอ้คิมจับได้หนึ่งกับสี่ นะครับล่าสุดเลยนะครับเต็มเบลใครอยู่หน้ากลุ่มนะครับได้นะครับห้าสี่หนึ่ง นะครับแอดก็ขอแสดงความดีนะครับวันพุธเมื่อกี้นะครับสดๆร้อนๆเข้าไปรับชมคลิปได้เลยเม็ดเดียวอยู่ที่สี่ เลขหัวตารางเลย เม่งเค้งเลยนะครับเม็ดเดียวนะครับก็ผ่านนะครับก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดีนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสาวไทยนะครับวันพฤหัสนะครับตรงวันที่สิบหกนะครับอ่า วันที่สิบหกนะครับจะมีเลขห้านะครับเลขเก้าเลขสามเลขเจ็ดเลขศูนย์ หนึ่งกับสองคือเลขส่วนเกินก็สามารถเอามาบรรเลงจับคู่จับวินได้เหมือนกัน นะครับแต่ว่าแอคคิมก็จะคัดลง เลขในตารางที่บวกออกมาได้มากที่สุด นะครับเป็นเลขเด่นนะครับ หกตัวพอนะครับชุดวินก็จะมีเลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสาม เลขห้า เลขเจ็ด เลขเก้านะสำหรับชุดวินนะครับสำหรับใครที่ไม่ชื่นชอบเม็ดเดียวตามไปสองตัวได้นะตามย้อนไปดูชุดสามตัวได้นะครับเผื่อไม่ชอบเม็ดเดียว นะบางทีก็มาชุดสองตัวนะครับก็อย่าลืมไปแวะชมดู เม็ดเดียวเน้นๆนะครับเน้นวิ่งนะครับไม่เน้นลูดนะครับเน้นลูดไม่ผ่าน เน้นลูดข้อสอบไม่เต็มนะครับ ข้อสอบนี่จะชอบอั้นนะครับเน้นวิ่งอยู่ที่ อ่าหนึ่งนะครับสายวิ่งสายรูดรูดหนึ่งนะครับเม็ดเดียว นะครับรูดไม่ผ่านแน่นอน คะแนนไม่เต็มนะพี่พี่น้องชัดหรือเปล่า เม็ดเดียวอยู่ที่หนึ่งนะครับไอ้คิมก็จะตีให้ทุกตารางเลยนะอ่าก็จะมีศูนย์หนึ่ง ชอบตัวไหนก็จับค่อยไปได้คิมจะกัดตัวเด่นให้ สองหนึ่ง สามหนึ่ง สี่หนึ่ง นะครับตารางพอหรือเปล่านะห้าหนึ่ง น่าจะพอ นะครับหกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่ง เก้าหนึ่ง แล้วก็หนึ่งหนึ่ง นะครับตามนี้นะครับสำหรับแนวทางเด่นหนึ่ง เม็ดเดียวเน้นสูตรบวกออกมาได้นะครับคือหนึ่งนะครับสำหรับตัวเด่นตัวจี๊ดนะครับตัวพิษปาร์ตนะครับก็ระวังสี่หนึ่ง สามหนึ่ง ห้าหนึ่งมาหลอกมาหลอนหกหนึ่ง แล้วก็เก้าหนึ่งนะครับอันนี้ก็เพื่อความชัวร์ นะครับจดไว้แคปไว้นะครับสำหรับพี่น้องที่มีชื่นชอบหนึ่งนะครับไอ้คิมลองให้อยู่นะครับหน้าห้องตัวรองก็คือเลข อ่าเลขสามนะอันนี้คือรองนะ เข้าไปค้นหาได้เลย เลขสามแล้วก็เลขห้า นะครับตัวรองนะครับตัวเจาะเจาะให้ด้วยนะครับในสูตรเจาะสองตัวหรือว่าสูตรเจาะสามตัว เข้าไปรับชมได้เลยนะครับสำหรับเบิ้ลแอดจัดการให้สี่คู่นะระวังเบิ้ลด้วยนะครับจะมีหนึ่งหนึ่ง สามสาม ห้าห้า แล้วก็สี่สี่ นะครับจัดการให้สี่คู่ระวังเบิ้ลด้วยนะครับผมพี่น้องนะครับ อ่าระวังเบิ้ลด้วยเราพัฒนามาสอบเบิ้ลให้เห็นแล้วนะ นะครับอ่ะตามนี้นะครับสำหรับเม็ดเดียวเน้นนะครับ สำหรับพี่น้องไม่ชื่นชอบหนึ่งเข้าไปตามหาเลยนะครับไปตามหาที่แอดกิมวางเจาะสุดเจาะสองตัวสุดเจาะสามตัวนะครับเข้าไปซอกแซกดูว่าชอบตัวไหนถ้าไม่ชื่นชอบหนึ่งนะอ่า ทีก็มาชุดรองนะครับ <coughs> นี่ก็ไอ I love you <coughs> ไม่ค่อยสบายนะครับพี่น้อง <coughs> โทษทีนะครับ <coughs> อ่าขอโทษทีพี่น้องนะครับเป็นหวัดหวัดลงคอนะครับ <coughs> สามสามตัวเด่นนะครับก็จะมีสามห้าหนึ่ง นะครับห้าสี่หนึ่ง นะครับเก้าห้าสองเก้าอ่าเก้าห้าสอง ศูนย์เก้าหนึ่ง นะครับแล้วก็เก้า ห้าสอง นะครับหกสี่หนึ่งสี่หนึ่งหก นะครับเก้าหกหนึ่ง นะครับตามนี้นะพี่น้องที่เคารพรักสำหรับแนวทาง นะครับแอร์กิมก็คัดออกมาได้ประมาณนี้วันที่แล้วก็เข้าห้าหนึ่ง สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ชื่นชอบสูตรมังกรทองนะครับจากทางช่องแอดกิมนำโชคโปรยถ้าชื่นชอบ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดติดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับ สำหรับ เอฟ ซี นะครับที่เขามาใหม่ชื่นชอบสูตรนะครับแนวทางจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยงวดที่แล้วก็แตกสามตัวนะครับลาวพัฒนาสองห้า สองห้าสี่สี่ สองห้าสี่หนึ่งนะครับเม็ดเดียวอยู่ที่สี่ตัวรองอยู่ที่หนึ่งเต็มเบลนะครับชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆที่แอดมินคิมนำโชคพารวยมานำเสนอนะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องอยากได้เลขวิ่งนะครับชอบแบบวิ่งล่างนะครับแบบล่างอย่างเดียวไปเลย นะครับก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปแอดก็จะไปคิดค้นหาสูตรเด็ดๆ เอฟ ซี พี่น้องรับชมครั้งต่อไป สำหรับวันนี้คิมนำโชคพารวยขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กับหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ